Thank you. はい <music> Cool. เหลืออยู่กี่กล่องวะว่ามันจะไม่ให้กินสาสองเหรอสองหรอเปล่สามหนึ่สองสามสี่ห้าเปี่ยนจะเอาเป็น 我等。